คนส่งมาให้ผมก่อนว่าเห็นอันนี้หรือยัง
อ่า
แล้วผมก็ลองอ่านแล้วว่าโอเคดาราปากบอกว่าไม่มูฟออนผมก็คิด
อ่า
แฟนเก่าบอกว่าอโหสิกรรมให้
อ่า
แล้วคนก็มาคอมเมนต์นก
อ่า
แล้วคิดประเทศไทยมีใครบ้างวะ มีนิกกี้มีนักกล้วยแล้วใครอีก หมดแล้วแล้วพิธีกรติดอ่างเอาชัดเลย ถ้ามาอย่างนี้ก็ผมเองทุกคน
เออ
แล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดบอกว่าพิธีกรติดอ่างขึ้นรูปผมเถอะ
อ่า
เขาก็ขึ้นรูปผมเลย
เออก็คือเรา
ใช่พี่
สรุปว่าเคลียร์
อนุญาตแล้วไง
ใช่พี่ผมสบายผมชิวๆพี่สบาย
เออไม่แต่วันนั้นตอนที่โพสต์คือเราโกรธหรือมันยังไง
ไม่โกรธเลยไม่โกรธพี่ผมชอบ
ชอบเลยอย่างงี้
ผมฮา
คือบอกทางไทยรัฐว่าลงข่าวเราช่ำๆได้เลย
ลงเลยพี่ตามสบายเลยเพราะว่าถ้าอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายผมไม่กลัวอยู่แล้ว
เออ เอ
ไม่
สบายครับพี่
อ
ตอนที่เราอ่านเราคิดว่าเป็นเราไหมถ้าไม่ได้แบบไอ้เนี้ย
คือตอน มันผมก็พยายามคิดอยู่ว่าใครวะแฟนเก่าเพื่ออโหสิกรรมให้ก็น่าจะมีแค่ผมแหละ ใช่ไหมพี่แล้วก็เที่ยวต่างประเทศ
เออ
ก็ผมไง
เออ
ก็ผมนั่นแหละ
เออ
พออ่านแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเราแหละ
ออกมาพูดไปเลย
ก็ผมอะ
อ่า
เออ
ไม่งั้นคน
แล้ว
เรา
ก็ต้องมาคอมเมนต์อะไอพิธีกรติดอ่าง
อักษรย่ออะไรอีก
ไอที่ปากเบี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ดูอย่างนั้นมันแค้นใจกว่าไง
อ่า อ่า
ก็ตัวเองมาเลยดีกว่า
ไม่แล้ววันนั้นที่
แล้วประเด็นนั้นเรารู้สึกยังไงอ่ะ
ครับพี่
ประเด็นนั้นเรารู้สึกยังไงกับคำว่าเอาอโหสิกรรมให้
หมายถึงอะไรครับ
ประเด็นที่เขาบอกว่าเอาอโหสิกรรมได้
คือพอไอ เรารู้สึกยังไงกับไอ้ที่เขาเขียน
หมายถึงใครเขียนครับ
ที่เขาเขียนอักษรย่อในข่าว
ในข่าว
อ๋อในข่าวมันก็คือเราอะพี่
ใช่ อืม
คนอื่นมันก็ไม่มีแล้วล่ะ
เออ
มันก็เป็นเราอะแหละก็บอกเลย
คือไม่ ได้โกรธไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่โกรธพี่ผมอารมณ์ดีจริงๆไม่โกรธ
เออ
แล้วควงสาวเราควงจริงไหม
เรายอมรับ
อะไรนะครับ
ควงสาวเราควงจริงไหม
ควงสาวนี่คือผมไปคนเดียวพี่แต่ผมไปหาแถวโน้นตอนนั้นอะ
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วควงจริง
คือไปคนเดียวแต่ไปหาแถวโน้น
แล้วก็คือควงจริง
อ่าแต่ควงจริง
ควงไหม
มีก็จะใจควงอะไรควงสว่างเลยน้ำลายไหลตัวนี้ ก็มีควงสาวก็มี
ควงที่นู่นอ่ะเนาะ
เออ
ที่นู่นพี่ใช่พี่
คนไทยเหรอคนไทย
มันก็มีหมดอะตอนนั้นอะ
เออเอาหมดนะเนาะคว้าได้
เดี๋ยวนะ
ไทยเทศมีหมดอะตอนนั้นอะ
มีหลายคนเหรอนิกกี้
นานมาแล้วนะ
อ่า
เรื่องเก่านะเรื่องเนี้ย
เรื่อง
เออ
เรื่องเก่านะ
กี่ปี
เดี๋ยว
เอาเรื่อง
กี่ปีที่แล้ว
เป็นปีป่ะ
ปี
2 เดือน
อ่า
โอ้โห
ไม่ถึงปี2 เดือน
2 เดือนนิก
ทำไมข่าวเธอ
เอ้า
กี้
อายุสั้นจัง
ปีนึงจะไปควงได้ไงล่ะปีนึงจะมีแฟนอยู่เลย
เออ
2 เดือน
อะไรทำลายดีๆนะ
2 เดือน2 เดือน
เออ2 เดือน
ไม่ 2 เดือนคนที่ควงเนี่ยคือควงหรือสถานะมันมากกว่าควง
ควงพี่
มัน
แบบ
ควงอย่างเดียวเนาะ
ไม่บางคนที่ไปติดอ่างแล้ว ติดอ่างแล้วติดอ่างแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่
ใจเย็น
ต้องบอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยบางคนที่เจอเนี่ยมันไม่ใช่แฟนนะพี่
เออ อ่า
เป็นรุ่นน้องเหมือนสมมติ
อ๋อรู้จักกัน
ผมไปอังกฤษ
เออ
พี่ up story อยู่อังกฤษ
เออเห็นปุ๊บ
เราตามมันอยู่ กินข้าวไหม
อ่า
นิดนึง
แค่นั้นประมาณนั้น
แป๊บนึงนะ
แต่เราคือเล็งๆเข้าไว้อยู่แล้วแหละ
มันก็เล็งเฉพาะผู้หญิงนั่นแหละผู้ชายผมก็ไม่ชวน
อ๋อโอเค
นานแล้วนะ
ไม่ใช่
2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว
เราใช้คำว่าควงได้เลยใช่ไหม
อะไรพี่
นิกกี้เขาบอกให้นิกกี้มองกล้องหน่อย
นิกกี้เข้าใจ
ควงมันก็คือเจอไม่ใช่เหรอ
คือ
เออ
ใช่ไหม
ไม่เธอต้องเข้าใจความ
ไม่ไม่ควร
ควงคือแบบ
หมายก่อนนะ
ไปไกล
กันหนุงกันหนิงกูถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
ควงกันหนุงกันหนิงเธอต้องเข้าใจความหมายของคำว่าควงที่ออกมาแบบ
อ่ะอ๋อก็ กันหนุ่งกันหนิงเนี่ยถ้าเกิดที่แบบที่แจ้งอะไม่ค่อยมี
ที่รับ
ที่รับเอาที่รับมี
เออ
เออโอเคโอเคโอเค
มันก็ต้องมีมั่งสิ แต่ถ้าที่แจ้งสว่างสว่างอะ
เออ
ไม่ค่อยมีแต่ถ้าที่รับมืดๆอะไรเงี้ยมี
อ่า
เออ
มั่งมีมั่งพี่
แล้วเรามีควงไหมในที่ลับอ่ะ
นานแล้วนะ
เออ
อันนี้พูดถึงตอนไหนบอกก่อน
2 เดือนที่แล้ว
บอกก่อนเดี๋ยวไปทำ
2 เดือนที่แล้ว 2เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว
มันมีมั่งถ้าบอกว่าไม่มีเลยไม่ได้เดี๋ยวบางคนถ่ายมาปุ๊บเอาไอ้นิกกี้ขี้โม้อีกแล้ว
อ่า
ใช่ไหมพี่มันก็มีมั่งแหละบางทีไปกินตามผับตามอะไรเงี้ยบางทีเบอร์ไง
เออ อ่า อ่า
จำคนไม่ได้นึกว่าเป็นแม่ตัวเองนะ
อ่า
ก็มี
ก็ควงบ้าง
บ้างพี่
ใช้อะไรควงอ่ะวันนั้น
อะไรครับ
ใช้อะไรควง
มันก็มีแค่มือแหละ
มือ
อย่างอื่นไม่มี
ก็แบบ skinship นิดหน่อย
ใช่พี่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่แต่อันนี้คือเรื่องเก่าแล้ว
แต่ ไม่ใช่
นานมาแล้ว
แล้วผ่านมาตอนเนี้ยมีไหมมีอีกควงมีกระหนุ่งกระหนิงไหมเออ
ตอนนี้มีคนคุยพี่
เออ
ไ
เออ
แล้ว
อที่พูดเรื่องควงสาวเรื่องเก่า
อ๋อ
อ่า
นี่เรื่องใหม่นี่คือเรื่องใหม่
2 เดือนที่แล้วอัปเดตหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เดือนนี้ไม่มีคนควงแต่มีคนคุย
อ่า
อ๋อ
คนคุยเนี่ยคุยนานแค่ไหนแล้ว
คุยประมาณเดือนนึงพี่เกือบเดือน
เออเอาไทม์ไลน์ดีๆนะนิก
เป็นไงบ้าง
แต่ตอนควง2
กี้
เดือนนะ
เออไทม์ไลน์ดีๆนะ
ในวงการไหม
คนคุย1 เดือน
เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
เออ
นอกวงการพี่
ในวงการคืออันนี้ไปเจอยังไงพี่นิกกี้ถึงตัดสินใจเออลองคุยกับเขาดีกว่า
ใช่พี่ คือเราไปมาทั่วโลกแล้วพี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าหมดตังค์เยอะแล้ว
เออ เออ
หมดตังค์เยอะแล้วจริงหมดตังค์เยอะมากเพราะว่าเราก็แบบว่าตามหาความรักไง
ก็อย่าไปเสียตังค์สิเออ อ่า
เราก็บินไปเกาหลีมั่งไปอังกฤษมั่งเราก็หมดเยอะแล้ว
อืม
แล้วเราไม่ได้อะไรเลย
เออ
สุดท้ายมาเจอแถวหน้าบ้านพี่
โหไปสักไกลใช่
สุดท้ายมาเจอกรุงเทพกีฬา
อ่า
เออ
ใช่พี่
เป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
เป็นรุ่นน้องครับพี่น่ารักดีครับ
เอ
แต่
อ
ยังไม่ใช่แฟนนะ
เออเออเออ
เพิ่งคุย
ใครเป็นคนแนะนำไม่รู้จักหรือว่าเราไปเจอเอง
ไม่มีใครแนะนำเลยพี่เราลุยด้วยตัวเราเองเลย
นี่
ใช่พี่อะไรครับ ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าบินไม่ไหวแล้วตังค์หมดแล้วเอาหน้าบ้านแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอตามหาความรักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ได้ตามหาหน้าบ้านพี่มันตัวคนเดียวไง
เออ
มันตัวคนเดียวมันก็ฟุ้งอ่ะ
เออ
มันก็ฟุ้งมันก็คิดไปเรื่อยแหละอยากไปหาแฟนประเทศนู้นมั่งแฟนประเทศนี้มั่ง
เออ
อะไรเงี้ยพี่
แล้วจังหวะนั้นคือยังไงเขายืนซื้อชานมอยู่แล้วเขาไปจีบหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่สงกรานต์ที่หัวแตกไง
อ๋อ
อ๋อ
เขาตีหัว
บังเอิญ
เขาตีหัว
เขาไม่ได้ตีหัวเขาไม่ได้ตีหัวแต่เราจะจีบหญิงคือถ้าเราไม่กึ่มเนี่ยเราลุยไม่ได้
อ่า
เราก็เลยมอมตัวเองเลยไง
อ่า
จะลุยจีบหญิงก็ลื่นหัวแตกเลย
แล้วหญิงมาดูไหม
สงกรานต์เลย
แล้ว
แล้วหญิงมาดูไหม
อะ
มาดูไหม
อะไรครับ
แล้วหญิงมาดูไหม
หญิงไม่ดูพี่หญิงหัวเราะพี่
แสดงว่าคนใน story ใช่ไหม
อันนี้คือหัวแตกเพราะจีบผู้หญิงเหรอ
หัวแตกพี่หัวแตกเพราะว่าเราก็มันเต็มที่ไปหน่อยพี่สงกรานต์
เข้าใจ
เออ
แสดงว่าตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ดูด้วยกันพี่บังเอิญเจอที่งานสยามสงกรานต์พี่
บังเอิญจริงเปล่า
คือเขาคือคนที่ถ่าย story เราแล้วเรา repost
ใช่พี่
โอเค
อ่า
อันนี้ก็เคลียร์เลยก็เคลียร์เลยว่าคนนั้น
ใช่พี่ใช่พี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะพี่
ชื่ออะไรนะ
พูดเดี๋ยวที่บ้านเขาว่าปะล่ะอย่าไปพูด
ไม่ว่าหรอก
แป๊บ
เดี๋ยวพ่อ
มั้ง
นึงนะ
เขาดู
ชื่ออะไรนะ
พ่อเดี๋ยวพ่อเขาดู
อ๋อ
ก็คือคุยกับคนนี้แต่ตอนนี้ก็คือคุยกับคนนี้คนเดียว
ใช่ ใช่พี่ใช่ครับ
อืม
คนนี้ยังตรงสเปคเหมือนเดิมไหมคะที่แบบชอบคนเรียนเก่งคน
อะไรครับ ก็ตรงสเปคทุกคนพี่เพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมคุยหรืออะไรเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีกว่าผมหมดอ่ะ
<laughs> เราเลือกคนดีมาแล้ว
ใช่พี่ ใช่ทุกคนที่ผมเลือกมาผมรู้แล้วว่าเขาดีกว่าผมหมด
อืม
เออแล้วเราอ่ะ
ใช่พี่เลือกมาแล้วครับอะไรครับ
แล้วเราอ่ะ
เราก็เหมือนเดิมแต่ว่าจะพยายามให้มันดูดีขึ้นหน่อย
อ่า
นิกกี้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าคำว่าไม่ move on ของเราก็คือจบตรงนี้
ใช่มัน
เรา move on แหละ
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ไม่มูฟออน
เออ
ใช่พี่
เออแปลว่าที่ผ่าน
คือจริงๆเรา move on มานานแล้ว
ใช่พี่
ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจ
ก็เคลียร์
ใช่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 
ว่าที่ผ่านมาคือเรา move on มานานแล้ว
ใช่พี่แล้วก็กับน้องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เขาก็หวังดีกับผมผมก็หวังดีกับเขาครับ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วพี่นิกกี้คนนี้
เออ
หมายถึงน้องคนไหนครับ
น้องคนที่เรากำลังคุยอ่ะ
เดือนยังไง
เดือนหนึ่งพี่
เดือนหนึ่ง
เออ
เดือนหนึ่งครับ
อ่ะไม่รู้จัก
อย่าง
คือเราเป็นรุ่นน้องก่อน
มาก่อนเหรอ
เดือนหนึ่ง
เราเพิ่งเจอ
เดือนหนึ่ง
ไม่ใช่ก่อนคุยกันสิ
เขา
เจอไม่เคยเห็นมานานแล้วเห็นมา 5 เดือน
หมายความว่า เออ
อ๋อ
แต่ว่าคิดว่ามีแฟนก็เลยไม่ได้ยุ่งไง
ไม่ได้จีบเออความหมายอย่าตอบแทนสิคะ
แต่ว่าพอรู้ว่าโสดก็เลย
เออ
จีบเลย
ลองซะหน่อย
เอออย่างวันนี้เรามาสัมภาษณ์เราได้มีการคุยกับเขาก่อนไหมว่าจะมีการคุยกันเรื่องนี้
ไม่เลยพี่ไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
กลัวเขาโดนเปิดวาร์ปไหมเพราะเราเคยรี
อะไรนะครับ
เปิดวาร์ปนะ
story เขา
ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้พี่เพราะว่ามีไลฟ์ TikTok
อ่า
อ๋อ
อะไรกับน้องเขาบ้างครับแต่ถ้าคนทั่วไปผมก็ไม่ค่อยอยากให้รู้หรอกเพราะว่า
อืม อืม
พอเป็นข่าวปุ๊บ
อ่า
คนก็จะไป
ใช่
บีบน้องก็แล้ว
อ่า
หนีไป
อ่า
อ่าอ่าอ่า
หนีไป
เออ
เอา
นิกกี้เลวมากหนีไปแล้วพอผู้หญิงเห็นอย่างเงี้ย
เออ กลัว
มันคิดนะไอ้นี่ต้องเลวจริงแน่
เออ
เออ
ใช่ไหมล่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากบอกชื่อไง
อ่
อืม
บอกปุ๊บเดี๋ยวจะมีข้อความไปเตือนเขาไง
า
อืม
อ๋อ
ไม่แต่เรามีการบอกเขาไหมอะ
ใช่พี่ ครับ
ว่ามันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันต้องมีข่าวมีอะไรนะคบกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นคบกันพี่เพิ่งคุยกันเอง
อ่า
แต่เราก็อยากให้เขาสบายใจไงเราก็เลยบอกว่าเรามีคนคุย
แต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเขาเริ่มจะเริ่มมีคนเริ่มไปหาคนคุยเลยนะ
มันน่าจะมีแหละถ้าพี่ไปเปิดวาร์ปเขาเดี๋ยวก็
อ่า
อ่ะ
มีคนไปเตือนเขาแล้ว
ไม่อะถ้าอย่างนั้นมีอะไรบอกเขาไหมว่ามันจะต้องมีข้อความแบบเมื่อกี้นะที่เราบอกอะเออหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องเตรียม
หรือว่าบอกพ่อเขา
อะไรนะพี่
<laughs>
อะ
ขออนุญาตพ่อเขาไปนะเคยเจอ
บอกพ่อ ขออนุญาตพ่อเขาเลยไหม
อะไรครับ
พ่อเขายัง
ขออนุญาตจีบไปเลย
เออ
เคยเจอพ่อเขาแล้วพี่
อ่า
ใช่ครับเขาก็
เขาโอเคกับเรา
น่ารักใช่ครับดีครับ
ยืนยันเนาะว่าคุยแน่นอนคนนี้
ก็เป็นเรียนมีคนคุยแล้วครับ
เน่
คุยโอเค
โอเค
แต่ แสดงว่าตอนนี้ก็หยุดบินที่หาความรักแล้ว
ตอนนี้หยุดบินก่อนพี่อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้หยุดแล้ว
โอเคค่
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ะ
กี้
ได้พี่ดีพี่
ะ